ใช่เขาจริงๆที่เป็นศพแล้วเราไปรดน้ำศพแบบ มือเราสั่นเรากลัวความจริงตอนนั้นจนกระทั่งแบบ เราไม่กล้าจะจับมือเขาอะ
คุณคิดว่าหมอนกเขาอยากให้ผมลืมเขางั้นเหรอครับ
ที่มาของ I Miss You นะฮะมันเริ่มขึ้นจากว่าผมไม่ได้ยินเรื่องมาจากในอินเทอร์เน็ตและกันว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันมีเรื่องของความรักความรักของผู้ชายคนหนึ่งที่เขาว่าเหมือนว่าจะเป็นเรื่องจริงนะคือว่าที่ถนนแถวๆเลียบทางด่วนเนี่ยมันมีคนเอาดอกไม้ไปวางทิ้งไว้ทำอยู่ติดต่อกันเป็นเวลาสองปีก็ไปรู้เรื่องราวมาว่าจริงๆก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่เขาเอาดอกไม้เนี่ยไปวางให้แฟนเขา คือมาทั้งสองคนเนี่ยกำลังจะแต่งงานกันแล้วก็รถประสบอุบัติเหตุตรงนั้นก็เลยแฟนผู้หญิงตาย ผู้ชายเป็นคนโรแมนติกที่ดูเหมือนว่าเขาคงรักแฟนเขามากนะถึงขนาดแฟนเขาตายไปแล้วเขายังไม่ยอมลืมแล้วก็ไม่ยอมมีแฟนใหม่ เราก็เลยรู้สึกว่าเออเรื่องนี้เรื่องความรักแบบนี้มันเป็นเรื่องที่ น่าเอามาทำเป็นหนังเพราะว่าเราเคยติดกับคำพูดคำหนึ่งผมเคยคิดกับคำพูดคำหนึ่งว่าความรักอยู่ถึงวันตายแต่ความคิดถึงเนี่ยมันเลยวันตายออกไปคอนเซ็ปต์มันก็คือมันเป็นเรื่องหนังรักที่ปนอยู่ในความสงสัยและความน่าสะพรึงกลัวในตัวเดียวกันนะ
พอเพื่อพอ
เอาน้ำเอาน้ำมาเอาน้ำมา ปิดปิดปิดเพลงก่อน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  ก่อน หล่อด้วยแล้วแบบโอ้โห เริ่มจากตัวละครสองตัวที่เขารักกันมากต่อให้อีกคนหนึ่งตายไปแล้วใช่ไหมครับแต่วันหนึ่งถ้าเกิดผู้ชายคนนี้มีผู้หญิงอีกคนเข้ามา มีผู้หญิงอีกคนเข้ามาโดยผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นผู้หญิงที่มีลักษณะอะไรบางอย่างเนี่ยมีส่วนคล้ายกับ แฟนที่ตายไปทำให้เขาเริ่มเขวมันก็เลยกลายเป็นเรื่องรักสามเศร้าแล้ว
คุณคิดว่าหมอนกเขาอยากให้ผมลืมเขางั้นเหรอครับ
ถ้าเราพยายามจะจำแต่ความสุข มันจะทำให้เราลืมความทุกข์ยากขึ้นไม่ใช่หรอ
ถ้าเกิดเรานึกถึงดาราคนนี้เนี่ยถ้าดาราคนนี้เขามีแฟนแล้วแฟนเขาเป็นอะไรไปเนี่ยคงจะเป็นลักษณะนี้ผมก็เลยนึกถึง Tik ผู้ชายที่หล่อๆนะลองฟังดูดีว่าเป็น Tik หล่อดูดีมาดเนี้ยเป็นเทวดาแต่จิตใจไม่ปกตินิดๆมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากสำหรับหนังเรื่องนี้
Action.
ครับครับหมอบีหมอบีก็คือผู้หญิงอีกคนที่เข้ามาเข้ามาในมาเป็นตัวเลือกที่ที่สองให้กับหมอธนาก็คือสายป่านสายป่านเนี่ยมาเล่นในบทที่ว่าเป็นผู้หญิงที่ต้อง พยายามคอยจะช่วยดึงผู้ชายคนนี้ให้ออกจากความเศร้า อ่า เป็นสิ่งที่หนึ่ง
แกไม่เคยเสียของรัก แกไม่เข้าใจ
ส่วนอีก character หนึ่งก็คือ character ของหมอนกก็จะเป็นอาจารย์ณัฐฐาวีรนุชนะฮะณัฐฐาวีรนุชก็จะมาเล่นเป็นหมอนกซึ่งเป็นผู้หญิงที่ตอนเป็นคนเนี่ยดีมากจนผู้ชายรักพอถึงเวลากลายเป็นวิญญาณไปแล้วทำไมถึงต้องหวงแฟนตัวเอง เราก็จะเอาเรื่องนี้มานั่งตีมาทำให้บทหนังมันสนุกขึ้นว่าเออแต่ก่อนเป็นคนดีพอถึงเวลาเรากลับกลายเป็นคนร้ายเพราะเรากำลังจะเสียของที่เรารักไปเหรอ นอกจากความน่ากลัวของความที่ว่าถ้าเราไปชอบผู้ชายคนหนึ่งที่เขา มีแฟนแฟนเขาอยู่อะเราไม่รู้ว่าแฟนคนนี้เขาเลิกไม่เลิกแล้ววันหนึ่งเรามีโทรศัพท์เข้ามาหาเราเนี่ยไม่มีเบอร์หรือพอโทรรับโทรศัพท์แล้วไม่มีใครพูดทำให้คนดูรู้สึกว่า เออเป็นฉันฉันก็จะกลัว
ธนา คิดอย่างนี้ละกัน ยิ่งนกไปสายเท่าไหร่ นกก็ยิ่งคิดถึงคุณมากเท่านั้น อีกแป๊บนะ
ฉันไปหาแน่แน่
รักเธอทั้งหมดของหัวใจ สิ่งเหล่านั้นเก็บไว้ข้างใน เธอได้ยินไหม คนดี